ทุกคนเคยได้ยินคำว่าตับกันใช่ไหมครับ หรือเคยมีใครพูดว่า เฮ้ย ระวังตับพังนะ ฟังแล้วมันดูน่ากลัวนะ แต่จริงๆ แล้วตับมันสำคัญขนาดไหนกัน ลองคิดภาพตามนะครับว่าตับก็เหมือนโรงงานเคมีขนาดใหญ่ในร่างกายเรา มันทำหน้าที่สารพัดอย่างทั้งล้างพิษ สร้างโปรตีน กักเก็บพลังงาน พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีตับชีวิตเราไปไม่รอดแน่นอน ทีนี้พอเจ้าโรงงานนี้มันทำงานหนักเกินไป หรือมีอะไรบางอย่างไปรบกวนมัน มันก็เกิดอาการอักเสบขึ้นมานี่แหละครับ ที่เราเรียกกันว่า ตับอักเสบ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนโรงงานที่เครื่องจักรกำลังร้อนจัดจนควันขึ้นนั่นแหละครับ พออักเสบแล้วมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ ทีนี้ก็ส่งผลกระทบไปทั่วร่างกายเลย ตับอักเสบคืออะไร ตับอักเสบเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากเลยนะครับ แต่ที่พบบ่อยๆก็คือไวรัสตับอักเสบ ที่มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะ ทั้ง A B C D E ไวรัสพวกนี้ก็ชอบมาแอบอยู่ตามตัวเราแล้วจู่โจมไปที่ตับโดยเฉพาะเลย อย่างไวรัสตับอักเสบ A มักจะมาจากการกินอาหารที่ไม่สะอาด ส่วนไวรัสตับอักเสบ B และ C มักจะติดต่อทางเลือดหรือสารคัดหลั่ง พูดแล้วก็ขนลุกนะ นอกจากไวรัสแล้วนะครับ ยังมีสาเหตุอื่นอีก อย่างเช่น การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป อันนี้รู้ๆกันอยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์เป็นตัวร้ายสำหรับตับโดยตรงเลย หรือการใช้ยาบางชนิด บางคนอาจไม่รู้ว่ายาบางตัวที่เรากินเข้าไปก็อาจส่งผลต่อตับได้เหมือนกัน รวมถึงภาวะไขมันพอกตับ อันนี้ก็เริ่มมาแรงในยุคนี้เลยนะครับ เพราะไลฟ์สไตล์การกินของเราเปลี่ยนไป ใครที่ชอบกินของทอด ของมันของหวานบ่อยๆ ก็ต้องระวังให้ดีเลยนะ อาการของตับอักเสบเนี่ยบางทีก็มาแบบเงียบๆ ไม่แสดงอาการเลย แต่ถ้าเริ่มแสดงอาการเมื่อไหร่ ก็จะมีตั้งแต่เมื่อยล้า อ่อนเพลีย ตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม ไปจนถึงอาการคลื่นไส้อาเจียนและปวดท้อง ลองสังเกตตัวเองดูนะ ถ้ามีอาการแบบนี้เมื่อไหร่ อย่านิ่งนอนใจเด็ดขาดนะครับ ข้อควรระวังและการดูแลตัวเอง ทีนี้มาถึงช่วงที่ทุกคนต้องตั้งใจฟังแล้วครับ เราจะดูแลตับยังไงไม่ให้มันอักเสบ แล้วถ้าอักเสบแล้วจะดูแลตัวเองยังไงดี 1. ระวังเรื่องการกิน อันนี้สำคัญสุดๆเลย ลดอาหารไขมันสูง พวกของทอด ของมันของหวาน ชานมไข่มุก หรือเบเกอรี่ทั้งหลายที่กินแล้วมีความสุข แต่ตับไม่มีความสุขเลย ลองหันมากินอาหารที่มีประโยชน์ อย่างพวกผักใบเขียว ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และเนื้อปลาดูว่าไหมครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อช่วยให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนสายปาร์ตี้ก็ต้องงดแอลกอฮอล์หรือลดปริมาณลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้ายังรักตับอยู่ก็ต้องลดหน่อยนะครับ 2. ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายไม่ว่าจะเบาหรือหนักก็ดีต่อร่างกายทั้งนั้นครับ มันช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดไขมันในร่างกาย และลดความเสี่ยงของภาวะไขมันพอกตับด้วย ไม่ต้องถึงขั้นวิ่งมาราธอนทุกวัน แค่เดินเร็วๆ สักวันละ 30 นาทีก็โอเคแล้วนะครับ 3. พักผ่อนให้เพียงพอ ร่างกายเราต้องการเวลาซ่อมแซมตัวเอง ตับก็เช่นกันครับ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน จะช่วยให้ตับได้มีเวลาฟื้นฟูตัวเองเต็มที่ 4. ระมัดระวังการใช้ยา ก่อนจะกินยาอะไรก็ตาม ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอ อย่าซื้อยากินเองโดยไม่รู้สรรพคุณนะครับ เพราะยาบางชนิดอาจมีผลข้างเคียงกับตับได้เหมือนกัน รวมถึงฉีดวัคซีนสำหรับใครที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ A และ B ก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้เป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลย สรุปส่งท้ายนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองมีพฤติกรรมเสี่ยงๆที่จะทำให้ตับอักเสบ ไม่ว่าจะกินเยอะ นอนน้อย หรือดื่มหนักไปหน่อย ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ การเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันก็ช่วยให้ตับของคุณกลับมาแข็งแรงได้แล้วครับจำไว้นะครับ ตับดี ชีวิตก็ดีตามไปด้วย รักตับหน่อยนะครับทุกคน